พิพิธภัณฑ์ทหารเรือ เป็นพิพิธภัณฑ์สถานแบบพิเศษ ทำหน้าที่รวบรวมอนุรักษ์ วัตถุพิพิธภัณฑ์อันทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ โบราณสถาน และโบราณคดีที่เกี่ยวกับกิจการทหารเรือ นาวาเอกไพรัช สมุทรสิน อดีตหัวหน้าพิพิธภัณฑ์ทหารเรือ ได้เปิดเผยพิพิธภัณฑ์เป็นที่รวบรวมข้อมูลทางประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับวัตถุพิพิธภัณฑ์สมัยโบราณของกองทัพเรือไทย ยุทธนาวีการรบครั้งสำคัญสำคัญ ตลอดจนอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ ที่เคยใช้ในการรบเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีเรือจำลองสมัยต่างๆ เช่น เรือที่ใช้ในพระราชพิธีกระบวนเรือพยุหยาตราชลมาศในสมัยรัชกาลที่ 5 เรือหลวงพระร่วง เรือเหลา และเรือหลวงมัจฉานุ การแสดงวัตถุพิพิธภัณฑ์ทหารเรือแบ่งเป็นการจัดแสดงกลางแจ้งอาคาร 1 และอาคาร 2 ดังนี้ การจัดแสดงกลางแจ้งบริเวณสนามหญ้าด้านหน้าของตัวอาคาร และบริเวณโดยรอบเช่นเรือดำน้ำ เรือ PBR เครื่องบิน SU-16B ปืนใหญ่โบราณ รถสะเทินน้ำสะเทินบก LVT MK4 ปืนล้อสนาม รถหุ้มเกราะ V15 ขนาด 76/40 มิลลิเมตร ปืนเรือขนาด 75/51 มิลลิเมตร การจัดแสดงอาคาร 1 เป็นอาคาร 2 ชั้น สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2515 มีพื้นที่จัดแสดงดังนี้ อาคาร 1 ชั้น 1 จัดแสดงห้องเทิดพระเกียรติพลเรือเอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ห้องเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ห้องสัมภวุธอาคาร 1 ชั้น 2 จัดแสดงห้องเทิดพระเกียรติ จอมพลเรือสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ห้องเทิดพระเกียรติจอมพลเรือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิจ ห้องเครื่องลายคาม ห้องเครื่องแบบทหารเรือ ห้องธงราชนาวีและธงที่ใช้ในกองทัพเรือ ห้องอดีตผู้บัญชาการทหารเรือ การจัดแสดงอาคาร 2 เป็นอาคาร 3 ชั้น สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2530 มีพื้นที่จัดแสดงดังนี้ อาคาร 2 ชั้น 1 จัดแสดงประภาคารแห่งแรกของประเทศไทย ตอร์ปิโด ปืนเที่ยง ทุ่นระเบิดเรือโบราณ อาคาร 2 ชั้น 2 จัดแสดงเรือพระราชพิธี การจัดกระบวนเรือพระราชพิธี เรือสำคัญ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์ เรือพระที่นั่งอนันตนาคราช เรือพระที่นั่งอเนกชาติภุชงค์ เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณ เรือรบสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ครุฑหัวเรือ เครื่องมือเดินเรือและอุปกรณ์ใช้งานของชาวเรือ การจัดแสดงห้องจำลองรับประทานอาหาร และห้องนอนบนเรือพระที่นั่งมหาจักรี อาคาร 2 ชั้น 3 นิทรรศการพิเศษ จัดแสดงเหตุการณ์การสู้รบและการทำสงครามของทหารเรือที่สำคัญในช่วงเวลาต่างๆ เช่น ยุทธนาวีที่เกาะช้าง การรบที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยารศ112 สงครามมหาเอเชียบูรพา สงครามเกาหลี ยุทธการบ้านชำราก จังหวัดตราด วีรกรรมที่ดอนน้อย จังหวัดหนองคาย วัตถุจัดแสดงที่มีความสำคัญ สิ่งที่น่าสนใจบางส่วนของเรือหลวงมัจฉานุ ซึ่งเป็นเรือดำน้ำรุ่นแรกของกองทัพเรือไทย พิพิธภัณฑ์ทหารเรือตั้งอยู่ริมถนนสุขุมวิทเปิดทุกวัน ยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 15 น.
ไม่เสียค่าเข้าชม หากต้องการเข้าชมเป็นหมู่คณะกรุณาติดต่อล่วงหน้า สำหรับการเดินทาง รถโดยสารประจำทางปรับอากาศสาย 25 102 142 511 507 508 536 และ BTS สถานีโรงเรียนนายเรือ E18 โทรศัพท์หมายเลข 02 394 1997 และ 02 475 3808
นาวาเอกไพรัช สมุทรสินนะครับอดีตหัวหน้าพิพิธภัณฑ์ทหารเรือแห่งนี้นะครับ พิพิธภัณฑ์ทหารเรือแห่งนี้นะครับเป็นที่ที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับเพื่อรวบรวมวัตถุของทหารเรือในอดีต ที่เราเคยใช้งานอยู่นะครับมาจัดแสดงให้ประชาชนได้เข้าชมนะครับพิพิธภัณฑ์ทหารเรือแห่งนี้มีเนื้อที่ประมาณ 22 ไร่นะครับ มีอาวุธยุทโธปกรณ์มากมายนะครับตั้งแต่ในอดีตช่วงรัชกาลที่ 5 จนถึงปัจจุบันนี้นะครับวัตถุที่สำคัญนะครับที่เราจะ ให้ท่านได้นำชมในที่นี้ก็ได้แก่นะครับเรือพระราชพิธี นะครับเป็นเรือพระราชพิธีจำลองในสมัยรัชกาลที่ 6 ซึ่งมีทั้งหมด 18 ลำนะครับซึ่งคนในยุคของรัชกาลที่ 6 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับในตอนนั้นเนี่ยพระองค์ต้องการจะจัดงานเรียกว่า สยามรัฐพิพิธภัณฑ์นะครับเพื่อให้ประชาชนในยุคนั้นหรือชาวต่างชาติในยุคนั้นที่มาติดต่อราชการได้เข้าชมนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วงานนี้ไม่ได้ถูกจัดขึ้นเนื่องจาก รัชกาลที่ 6 ทรงสวรรคตก่อนนะครับแต่ชุดนี้ทั้งหมดไม่ได้ถูกจัดแสดงคนในยุคนั้นไม่มีโอกาสได้เห็นนะครับจนกระทั่ง 2515 ที่เรามีพิพิธภัณฑ์ทหารเรือมาตั้งอยู่ที่นี่นะครับ เรือทั้ง 18 ลำนี้ก็ถูกนำมาจัดแสดงให้ประชาชนได้ชมกันนะครับนอกจากนี้ยังมีเรื่องราวของครุฑที่ติดอยู่หัวเรือรบของทหารเรือนะครับเรื่องราวของเรือหลวงพระร่วงซึ่งเป็นเรือที่ คนไทยนำกลับมาจากยุโรปนะครับ และเป็นลำแรกและลำเดียวที่ซื้อด้วยเงินบริจาคของประชาชนนะครับนี่คือส่วนหนึ่งนะครับที่เราอยากให้ผู้ที่สนใจหรือประชาชนหรือนักศึกษาหรือเยาวชนนะครับได้เข้ามาชมกันครับพิพิธภัณฑ์ทหารเรือแห่งนี้นะครับเปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา 08:30 นะครับหรือ 8:30 นถึงเวลา 16:30 นะครับของทุกวัน หยุดเฉพาะวันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้นฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับในกรณีที่มาชม เป็นหมู่คณะ ก็สามารถแจ้งเข้ามาได้นะครับตามหมายเลข 02 394 1997 หรือ 02 475 3808 นะครับเพื่อเราจะได้เตรียมวิทยากรไว้บรรยายให้กับผู้ที่สนใจหรือเป็นหมู่คณะได้ชมนะครับในกรณีที่มาเดินทางเป็นส่วนตัวเนี่ยมีรถไฟฟ้าถึงนะครับลงสถานีโรงเรียนนายเรือนะครับก็สามารถเข้ามาชมได้นาวาเอกไพรัชสมุทรสินนะครับ
ทีมข่าว AEC
อดีตหัวหน้าพิพิธภัณฑ์ทหารเรือแห่งนี้นะครับ
TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน